For Rest Coffee หนองคายค่ะ วิวทิวทัศน์
อะไรก็กินไปทำไมต้องมาทำเลียนแบบเนื้อสัตว์ด้วยก่อน Hello um
ฮะ The Forest Red ซื้อตั๋วคนละห้าสิบบาท เป็นส่วนลดเครื่องดื่ม Walk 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 ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม เอาบรรยากาศ ริชาร์ดครับริชาร์ด โอ้โห บรรยากาศในเมืองเทวดาเลยครับ สวรรค์
The rain is coming.
เมืองนางฟ้านางสวรรค์ค่ะ
If I have money, I want to.
หนูชอบไหมครับ โอ้โห เอายืนหันหน้ามานี่เลยครับ แล้วชอบไหม โอ้ บรรยากาศดีมากครับ ครับเชิญครับ โอ้ ชอบไหมครับ ชอบไหม โอ้ ในห้องนี้สามารถชมวิวได้ พร้อมมากเลยครับ สวยงาม เส้นทางมาจาก เอ่อ เส้นทางมาจาก อุดรหนองคายมา ที่แล้วก็จะมีซอยเข้ามา ช้อปปิ้งไหมครับ ไปแล้วครับ พร้อมมากครับ ริชาร์ด นี่นะคะ ห้องนี้ โอ้ น่าเข้าไปมาก aircon ไหมเนี่ย aircon ป่ะ Go so have aircon inside the room. Yeah, this one. Oh, very nice. Have the table. Can look out see view. The foreign near หนองคายหนองสองห้อง Hello, inside the aircon room. Have small house and have aircon and you can see view outside. Yes, have chair, sit down. Open the window, door. Outside, walk, walk, walk. You walk outside. Yeah. Come, come. Have see view. Yeah. Have around. How you can see? Okay, okay. The order coffee and cake there and ice cream. This one still have uh the room private. Also have aircon. จุดเช็คอินริมน้ำ Yeah. So many room you can choose. This room, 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 room. Yeah. Can walk and see view. So very big here. Yes. This week, this. Richard! Richard! เย้ เฮ้ย ต้นตาลน่ะ ต้นตาลน่ะ โอ้โห แปลกมาก <sighs> Richard? There's so many room. Yes. Do you like here?
เอ้ย
Yeah, everywhere you can see the view and private. Can sit down and looking view outside. It's really nice and uh, location really good.
ไม่ได้เดินทาง
Yeah.
เดี๋ยวผมจะคิดเป็นอีกไข่ดาวเพิ่มแล้วบอกเป็นพิเศษ
You can sit down every area, every area you can sit and talking. Very good.
อยากกินก็มากล้าไปซื้อ
เราก็ไปซื้อตรงนั้นพร้อมกันแล้วก็ค่อยเดินไปตรงอีกด้านหนึ่ง
ไม่นั่งกินอยู่ห้องข้างบนก็ได้นะ
มากล้าซื้ออะไรอันนี้เขาก็เป็นคนสั่ง
เอาไปได้กี่เบิร์ด หนูนั่นแหละมัน
กินแต่
ถ้าใครอยากมาเที่ยววิวสวยๆ มาที่นี่เลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มมีอาหาร ซื้อคูปองคนละห้าสิบบาทเข้ามาแล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆกัน ดอกหน้าบัวก็
ห้องน้ำ
อ๋อครับ
หิวก็ไปเลี้ยงแถว
The Forest Cafe. Yeah, Richard. Sit down, smiling. โอ้เสียดายจังอ่ะ แบงค์ไม่ได้มาด้วย ชามะนาว เอ่อ นมน้ำผึ้ง คาปูชิโน่เย็น แก้วละเก้าสิบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่อง Family Cherly วันนี้พามาเที่ยว The Forest มาง่ายๆก็คือใกล้จะถึงหนองคายสองตรงหนองสองห้อง วิวสวย ถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็อันนี้แก้วละ เก้าสิบ บาท แต่ซื้อตั๋วเข้ามาคนละ ห้าสิบ ผ่านประตู แต่ตัวนี้สามารถไปเป็นส่วนลดได้กับเครื่องดื่มของเรา ถ้ามองห้องไปรอบๆเนี่ย ห้องนี้ใหญ่มากค่ะ ก็คือทำตรงนี้เป็นเก้าอี้บาร์เลยนั่ง นั่ง มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยโหสบายเนี่ย คือมาเป็นสิบยี่สิบสามสิบสบายสบายห้องนี้ คือรับรองได้ ไม่ใช่แค่ห้องนี้นะ ยังจะมีอีกหลายห้องเลยแต่เป็น aircon แล้วก็ยังจะมีเขาขายอาหารอีก ก็จะขายแยกไป แต่สามารถสั่งอาหารอยู่ตรงที่เคาน์เตอร์ขายกาแฟได้ ก็คือเหมือนเราได้มาซื้อบรรยากาศที่นี่ก็คือ ไม่แพง พามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ กับกินเค้ก กินอาหารหรือ snack นั่งกินลมชมวิว ถ่ายรูปสวยๆ สวัสดีค่ะ ช่อง Family Cherly วันนี้มาเที่ยวที่ไหนครับ
Hello.
Yeah.
Hallo, goedemorgen, koffietijd.
Yeah. The Forest Coffee Shop near หนองคาย in หนองสองห้อง Welcome to หนองคาย Bye.